วันนี้พาเพื่อนๆมาพบกับแหล่งท่องเที่ยวใกล้บ้านนะครับ ที่อำเภอภูสิงห์อำเภอภูสิงห์เป็นอำเภอหนึ่งของจังหวัดศรีสะเกษ ที่อยู่ประชิดเขตชายแดน ไทยกัมพูชา นี่คือเส้นทาง ของการเชื่อมระหว่างตำบลในพื้นที่อำเภอภูสิงห์ก็จะเป็นสภาพแบบนี้ อำเภอภูสิงห์ส่วนหนึ่งนะครับ โดยเฉพาะพื้นที่ที่ประชิดกับชายแดน มีพื้นที่ อยู่ที่ตั้งอยู่บนเทือกเขาพนมดงเร็ก วันนี้ พัฒนาการอำเภออินดี้พาท่านไปชมไปเยี่ยมชมสถานที่ท่องเที่ยวสำคัญอีกแห่งหนึ่ง ของอำเภอภูสิงห์นั่นคือ น้ำตกห้วยสวาย น้ำตกห้วยสวายตั้งอยู่ที่บ้านแซสโบตำบลดงรักอำเภอภูสิงห์ นะครับที่นี่คือป่าต้นน้ำที่มีความสำคัญ นี่คือภาพของหมู่ผีเสื้อ บริเวณน้ำตกห้วยสวาย ซึ่งมีความสวยงามมาก ในเวลานี้นะครับ ประมาณเดือนมกราคม น้ำตกห้วยสวายก็ไม่มีน้ำแล้วนะครับ ถ้าท่านอยากมาเยี่ยมชมความความสวยงาม ของน้ำตกห้วยสวาย ท่านควรมาในช่วงเดือนพฤศจิกายนหรือเดือนธันวาคม นี่ขนาดน้ำไม่มีแล้วนะครับ แต่ว่าเราสามารถรับได้ถึงกลิ่นอาย ของความชุ่มชื้น ที่นี่คือพื้นที่ป่าต้นน้ำที่สำคัญ ของอำเภอภูสิงห์ น้ำที่ไหลบ่าลงมาจากเทือกเขาพนมดงเร็ก สร้างความสดชื่นให้กับอำเภอภูสิงห์ และมวลน้ำเหล่านี้ก็จะไหลลงไป เติมในพื้นที่ชั้นกลางแล้วก็ตัวเมืองจังหวัดศรีสะเกษ นี่คือบรรยากาศที่สดชื่นมากนะครับ อยากให้เพื่อนๆนะครับมาเยี่ยมชม น้ำตกห้วยสวาย ถ้าท่านไม่มีที่พักผ่อนหย่อนใจ พนักงานอำเภออินดี้แนะนำที่นี่เลยครับ แล้วท่านจะไม่ผิดหวังครับ